จ้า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 อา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 จ้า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 อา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 จ้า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 อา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  เฮ้ เจอสักทีคนถูกใจ That's right อยู่ไม่ไกลก็ต้องเน่เฮ้อยู่เธอนะเธอช่างดีแบบไม่แคร์ โอ้โน จบสักทีจิบเอาลงโอ้ yes ใครสักคนมากุมมือให้อยู่ที่ฝันมาก็คือคำว่าของจริง ไม่รักไม่ไหวเราไม่ไหวแล้วหัวใจขอยอมรักแล้วไม่เอาค่ะเพราะมันยอมให้เธอชี้เงามาตลอดโอ้โอ้โอ้ของมันจอดทางหัวใจ รักแล้วรักแล้วคงไม่แท้ที่เคยรอตั้งนานในเขตเจนอันน่าตันหายไป ฝันฉันมันทลายเธอทำให้กลายเป็นความจริง จ้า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 อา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 จ้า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 อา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 จ้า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 อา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  กี่หนทางที่ไกลที่ใจเคยหวั่น จะมีเราจับมือไป ก็เธอเป็นเหมือนดาวลอยล้นจากฟ้า จะช้าได้ยังไง ว่าไม่รักไม่ไหวนะไม่ไหวแล้วหัวใจขอยอมเลิกแล้วไม่เอาพักเพราะมันยอมให้เธอที่เงามาตลอดโอ้โอ้โอ้ คงทั้งจอดทางหัวใจ รักแล้วรักแล้วคงไม่แท้ที่คอยรอตั้งนานสิ่งที่เป็นมันน่าตันหายไป ฝันฉันมาทลายเธอทำให้กลายเป็นความจริง จ้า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 เออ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 จ้าจ้าจ้าเออเออเออจ้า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 เออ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 
เป็นไงทำได้ดีไหมวันนี้
ทำดีมากครับ
ดีมากเลยเหรอโอ้โหมั่นใจตอบนะ มั่นใจเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าได้ที่หนึ่งนี่ยิ่งเลย
ทำได้ขนาดนี้ผมถือว่าผมภูมิใจที่สุดแล้วที่เควินทำได้ขนาดนี้
วันเสาร์เวลา 21:30 น.ถึง 23:30 น.และทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันพฤหัสบดี เวลาเที่ยงคืน 15 เป็นต้นไป